สวัสดี เอฟ ซี ช่างต้นดูแลสุขภาพรถยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างต้นมีวิธีการเปลี่ยนน้ำมัน power รถวีโก้ด้วยตัวเองมาให้ได้รับชมเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกัน เริ่มแรกอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือนี่ ท่อยางสั้นๆหนึ่งเส้นแล้วก็หาน็อตอุด หลังจากนั้นเราก็ถอดท่อท่อเส้นนี้ออก ถอดออกแล้วก็เสียบท่อยางเข้า ปึ๊บ ปลายท่อเส้นนี้นะครับ นี่ เตรียมขวดน้ำอัดลมอันหนึ่ง แล้วเราก็สอดปลายท่อลงไป หลังจากนั้น พอเราเสียบท่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการเติมน้ำมัน power เติมให้เต็มกระป๋องนี่มาดูใกล้ๆอย่าไปดูไกล เติมให้เต็มกระป๋อง หลังจากเติมให้เต็มแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ สังเกตดูว่าสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วให้น้ำมันหมดถึงตรงนี้แล้วก็หยุดอ่าสตาร์ท อ๋อ ทำซ้ำจนกว่าน้ำมัน power จะใส แล้วก็เสียบเข้ากลับ จุดเดิมคืน แก้ปัญหาตรงจุดจบหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า